กระสูบท่าสารบางปลานะครับกินเหยื่อเมีย ทำให้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง กระดี่นะครับ ส่วนนี้ทาด้วย น้ำยาทาเล็บนะครับ เป็นของท่าสารนะครับเพิ่งจะขุดลอกใหม่ด้วยนะครับ อุ้ย ปลามากัดนะครับปลามากัด กระสูบตามมากัดนะครับไม่โดนนะครับ มันหลบอยู่แถวๆนี้แน่ๆนะฮะ ใต้กอเนี่ยนะครับ อุ้ยโดนครับกระสูบท่าสารครับโดนครับกินกระดี่ครับ กระดูกของท่าสารนะครับกินเหยื่อกระดี่ที่เมียทำให้ด้วยนะครับ นะฮะ ไซส์ เล็กอยู่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยนะครับ กระสูบนะครับเราต้องรีบปล่อยเขาเลยนะครับเป็นปลาที่ ตายเร็วมากๆเลยนะ ครับกระสูบของท่าสารตัวแรกนะครับ ครับ เป็นกระสูบขีดนะครับกระสูบขีด ไป เรียบร้อยครับ ถ้ามันกัดดังอย่างนี้มันไอ้นี่เปล่าไอ้อะไรนะได้ยินครับ ถ้ามันกัดดังอย่างนี้มัน อะไรนะ ปรากฏเปล่า ลองหย่อนเหยื่อลงไปข้างล่างหน่อยครับ เฮ้ยจริงด้วย อุ้ยตัวอะไรครับโอ้โห ปลาอะไรอะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มุดเลยครับ กระสูบหรือเปล่าอ๋อกระสูบบางปลานะครับกระสูบบางปลาท่าสาร โอ้โหกัดเสียงดังน่ากลัวเลยนะน้าก็บอก ครับมันจะหลุดหรือเปล่านะฮะ ครับตัวดีครับตัวดีใช้ดี เราจะลองไปลากขึ้น โอ้มันเกี่ยวมันจะหลุดแล้วนะ เป็นกระสูบขีดนะครับจะหลุดอยู่แล้ว โอ้โห ครับไซส์นี้ดีครับ
ครึ่งโลได้ไหม
ได้นะครับกระสูบไซส์นี้น่าจะ7 ขีดครับประมาณ โอเค โอ้มันดิ้นนะเดี๋ยวจะขอทิ่มมือ
ตัวนี้แน่เลยนะ
ใช่ครับ กระสูบท่าสารบางปลานะครับกินเหยื่อเมีย ทำให้ด้วยนะเนี่ย นะครับ ครับไซส์ดีครับ โอเคครับเดี๋ยวจะ เอาหรือเปล่าตรงนี้ เอาไปทำอะไรดีป่ะไม่เลยปล่อยไปเลยดีกว่าครับเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรกระสูบมันต้องรีบปล่อย เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวให้ภาพที่สวยก่อน โอเค ไปแล้ว
พอได้2ตัวได้ไหม
สองตัว